ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาซ่อมนาฬิกาแขวนผนังกันนะครับพอดีนาฬิกาแขวนผนังอันนี้เป็น นาฬิกาที่ผมใช้อยู่ ที่แขวนไว้หน้าห้องน้ำนะครับหน้าห้องน้ำแบบจะมีความชื้นนะครับ นะฮะมีร่องรอยเก่าแล้วนะครับแต่ว่าดูสภาพจากสภาพก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับแต่พอดีมันเดินเดินหยุดหยุดบ้างเดินบ้างหยุดบ้างบางอารมณ์ไหนผมก็เลยแกะมาดูเนี่ย พบต้นตอก็คือมดนะครับมดแมลงสาบแมงกะจั๊วตัวเล็กครับ เดินเพ่นพ่านอยู่แถวหลังตัวเครื่องนะครับเต็มเลยนะฮะ ก็เคาะออกมาไม่หมดแล้วนะครับ ก็เลยต้องรื้อออกมาดูกันนะครับเพื่อนๆผม เจอมาเยอะครับประมาณนี้ฮะผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆท่านก็คงเคยเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับว่านาฬิกาแขวนผนัง ทำไมเปลี่ยนถ่านไปแล้วมันก็ไม่เดินหรือไม่ก็เดินเดินหยุดๆบางอารมณ์ก็ใหม่ๆอยู่เลยเปลี่ยนถ่านใหม่ๆก็ทำไมไม่เดิน เพื่อนๆลองรื้อลองแกะออกมาดูนะครับเนี่ยเครื่องมือที่ผมใช้ก็วันนี้ก็ผมก็ไม่มีเครื่องมืออะไรมากครับมีแค่มีดเนี่ย พอดีไม่ได้เตรียมเครื่องมือ ไม่มีอุปกรณ์อะไรที่เตรียมมาซ่อมเลยนะครับ เราก็จะแกะไปดูไปตามสภาพ ความเป็นจริงนะครับนี่นะฮะ นาฬิกาก็ไม่ได้ของใหม่นะครับของเก่าแล้วแต่ว่ามัน ก็ลองซ่อมดูครับเผื่อมันจะใช้ได้ต้องแกะออกมาดูก่อน ก็เปิดน็อตออกมานะฮะ น็อตทั้งสี่มุม ก็ค่อยๆเปิดนะครับเพราะว่ามันมีกระจกอยู่ด้านหน้านะครับกระจกจะแตกได้นะครับเพราะเราถอดไม่ระวัง นะฮะ แล้วก็หมุนเข็มให้ตรงกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอาเข็มออกนะครับ อันดับแรกเราต้องเอาเข็มออก หาผ้าหาอะไรรองหากระดาษทิชชู่นะครับรองเข็มแล้วก็ จับดึงออกอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเอาเครื่องตัวเครื่องออกนะครับตัวนี้จะเป็น พอดีมันเก่าแล้วนะครับพอมันก็ความแข็งแรงอะไรก็ไม่มากมายนะครับ หน้าปัดตัวนี้จะเป็นกระดาษ ผมก็จะลองหมุนดูนะครับถ้าหมุนออกก็ออกนะครับ หาอะไรหมุน ตัวนี้จะเป็นน็อตนะครับถ้าเป็นตัว หน้าปัดนาฬิกาดีๆใหม่ๆก็จะค่อยๆหมุนตัวน็อตตัวนี้ออกมานะครับคลายน็อตออกมาตัวนี้มันเก่าแล้วครับพอดีทะลุไปนู่นเลยฮะเป็นกระดาษมันขาดนะครับ สภาพประมาณนี้ครับ แล้วเราจะมารื้อกันดูว่าข้างในมันมีอะไรนะครับ ก็จากสภาพก็เห็น มด ยังมีอยู่นะครับผมเห็นเนี่ยนะครับ เพราะอยู่หน้าห้องน้ำในห้องน้ำห้องครัวนี่ครับจะมีปัญหาเรื่องมดนะครับเห็นไหมฮะยังเดินเพ่นพ่านอยู่เลยครับทำให้นาฬิกาเราไม่เดิน บางทีมันยังไม่เสียนะครับเพื่อนๆ ซื้อถ่านมาใส่แล้วก็ยังไม่เดินก็คือ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับเพื่อนๆลองรื้อออกมาดูนะครับ นาฬิกาอาจจะไม่แพงอะไรมากมายแต่ว่าเราไปทิ้งเราก็ เสียดายนะครับเผื่อจะใช้ได้ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับต้องแกะมาดูนะครับ ก็มันจะมีวิธีแกะอยู่ง่ายๆนะครับหา ผมก็ใช้มีดเท่าที่มีนี่นะครับ จะมีตัวล็อกอยู่3มุมนะครับ2มุมหรือ3มุมนะครับบางรุ่นนะครับ เวลาเราแกะก็จะระวังระวังนิดนึงนะครับ เผื่อไปจิ้มอะไรข้างในพังนะครับตัวทองสำคัญที่สุดก็คือทองเหลืองตัวนี้นะครับระวังระวังนะครับ ถ้าให้มันขาดก็จะ เสียนะครับจะพังเลยแต่เครื่องตัวนี้เรามีปกติก็มีเปลี่ยนมีขายตามท้องตลาดนะครับ แล้วแต่คุณภาพ ถ้า ของ แบรนด์ดีๆก็แพงหน่อย ถ้าของทั่วไปก็ถูกก็มีนะครับ ถ้าเราจะซื้อมาเปลี่ยนเลยก็ได้แต่ตัวนี้เราจะลองซ่อมดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจากก็มีประมาณนี้ครับแล้วก็ส่องดูนะครับถ้าเพื่อนกลัวประกอบคืนไม่ได้ว่าถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้นะครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนก่อนที่เราจะรื้อออกมา ครับก็เราก็ค่อยๆถอดดูทีละชิ้นละชิ้นไปนะครับ เพราะว่าอะไรแต่ละชิ้นมันก็ค่อนข้างจะเปราะบางนะครับค่อยๆเบาๆมือนิดนึงนะครับนี่ฮะ ถอดมาจะมีชั้นตัวแผงวงจรแล้วก็ชั้นล่างอีกตัวชุดหนึ่งนะครับชุดล่างคือชุดเข็ม ชุดจักรชั่วโมงจักรนาทีอะไรอย่างนี้ครับจักรแบ่งตามตัวตั้งเข็มนะครับชุดนี้เวลาเราถอดเราก็ดูต้องจำต้องดูด้วยนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนไหนนะครับเราก็ถ่ายวิดีโอไว้ให้ดีที่สุดครับ นะเราก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ อาจจะมีมดหลงเหลืออยู่นะครับ นี่นะฮะ จริงด้วยครับมดก็ยังซ่อนอยู่ด้านในนะครับ ทำยังไงมันก็ไม่เดินหรอกครับพวกจักรเดินพวกมดเล็กๆแค่นี้ก็ทำปัญหากับทำให้มันไม่เดินได้นะครับนาฬิกามันก็เข้าไปอยู่ในฟันเฟืองของจักรนาฬิกานะครับ นี่ฮะ ยังไม่ตายด้วยครับโอ้โหตรงนี้ต้อง จัดการให้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห นี่ครับ มีบางทีก็เจอแมลงสาบก็ยังมีนะครับแมลงสาบตัวเล็กเนี่ยตัวมดนะครับ ปัญหาของนาฬิกาแขวนก็อยู่ตรงนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับที่เจอ แล้วเราก็คิดว่ามันเสียแล้วเราก็ทิ้งไปหรือไม่ก็ ซื้อใหม่เนี่ยก็ไปเรื่อยๆครับถึงซื้อใหม่มาเครื่องใหม่มาก็อาจจะเป็นอย่างนี้อีกนะครับเพื่อนๆก่อนอื่นเราทดลองดูแกะดูก่อนนะครับ ไม่ยากนะครับเครื่องข้างในก็ไม่มีอะไรชิ้นส่วนอะไรมากมายซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ ก็ลองเพื่อนๆก็อาจจะลองแกะทำตามดูได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็เป่าทำความสะอาดเช็คฝุ่นเช็คอะไรออกให้เรียบร้อย อันนี้จะเป็นเครื่องเก่าที่ผมเคยดัดแปลงมานะครับ อันนี้เป็นขาขั้วนะครับขั้วที่มันหลุดมาเราก็ดูว่าหลุดจากตรงไหนแล้วก็ประกอบกลับคืนเข้าที่นะครับตัวนี้เป็นขั้วนี่คือเป็นขั้วบวกนะครับ หลุดออกมา กดเข้าที่ก่อน ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเพื่อนๆเช็คขาเช็คอะไรฮะ นี้เราจะประกอบ ตัวจักรกลับคืนนะครับ วิธีก็ดูเหมือนที่เรา ถอดออกมาครับอยู่ตรงไหนเราก็จำไว้ นี่ฮะใส่เราค่อยๆใส่ไปนะครับ ตัวแรกก็คือจักรชั่วโมงครับตัวนี้ก็เป็นตัวจักรแบ่งตัวตั้งเข็มนะครับตัวหมุน มันก็จะหมุนทำงานประสานกันนะครับ ตัวต่อไปก็คือจักรนาทีนะครับ นี่ ใส่เข้าไปครับ นะ ขั้นตอนต่อไปก็คือต้องหมุนดูนะครับต้องให้มันหมุนได้นะครับ แล้วก็ตัวแผงวงจรนะครับวงจรตัวนี้ จะมีช่องใส่พอดีกันนะครับตัวสัมผัส หน้าสัมผัสที่สัมผัสตัวขั้วลบขั้วบวกก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่ามีสนิมไหมถ้ามีสนิมก็ต้องทำความสะอาดหน่อยนึงนะครับ การวางก็วางให้มันตรงๆนะครับ ค่อยๆกด ถ้าอะไรที่มันพอดีนะครับเราจะวางลงไปแล้วก็จะกดลงไปพอดีอย่าไปฝืนมือนะครับถ้าฝืนมือแสดงว่าวางไม่ตรง ถ้าเราไปกดแรงๆก็จะหักได้เลยนะครับ นะค่อยๆทำตามผมไปนะครับ ไม่ยากเลยสำหรับมือใหม่นะครับเพื่อนๆ หากมือใหม่ก็ประมาณนี้ครับถ้าคนที่เคยทำอยู่แล้วก็ไม่ยากนะครับ สบายๆนะครับ นี่คือจักร แม่เหล็กนะตัวที่ใส่เข้าไปเมื่อกี้นะครับ นี่ จากตัวไหนที่เราก็ต้องคอยเช็คด้วยครับบางทีอาจจะมีมดหลงเหลือเกาะตามจักรอยู่นะครับเช็ดทำความสะอาดเพิงฟันให้ เรียบร้อยครับค่อยๆใส่ลงไป ตัวนี้เป็นจักรอ่อน สำหรับตัวนี้จะเป็นเข็มวินะครับจากวินาทีนะครับ อันนี้ก็ มดก็ชอบเกาะชอบจับเหมือนกันนะครับตัวนี้ครับ การวางก็วางให้มันตรงจุดนะครับอย่าไปฝืนนะครับ ถ้าไปขบกันเลยเดี๋ยวจะหักได้นะครับ จากตัวนี้ก็คือจากอ่อนนะครับ จากอ่อนตัวนี้จะเชื่อมต่อระหว่างจากวินาทีกับจากแม่เหล็กนะครับตัวนี้จะชอบมีมดมาเกาะนะครับเพราะว่ามันจะเป็นนิ่มๆเขาชอบกัดบางทีก็กัดเสียเลยก็มีนะครับเนี่ย จะมีเศษซากมดอยู่ ที่ตัวเฟืองนะครับ เราต้องทำความสะอาดให้หมดนะครับ เดี๋ยวจะไม่เดินอีกเวลาประกอบเสร็จ ครับจากอ่อนตัวนี้ก็จะอยู่ตรงช่องกลางระหว่างจากวินาทีกับจากแม่เหล็กนะครับ มีช่องรูใส่นะ วางตรงๆนะครับ ครับเมื่อวางเข้าที่เรียบร้อยแล้วเราก็เช็คดูนะครับว่า เรียบร้อยดีไหมครับก่อนที่เราจะปิดฝานะครับ นี่นะครับขั้นตอนการตอนปิดฝานี่ฮะสำคัญมากๆเลยนะครับตอนนี้ ถ้าเราวางไม่ตรงนะครับมันจะไปขบฟัน ตัวจักรตัวแกน กดครั้งเดียวนี่หักได้เลยนะครับว่ามันเป็นพลาสติกนะครับ เราต้องดูดีๆวางให้ตรงก่อนนะครับเช็คดูให้เรียบร้อยอย่างละเอียดนะครับตรงนี้ ส่วนใหญ่ก็จะพลาดตรงนี้นะครับ ถ้ามือใหม่อ่ะ ถ้าวางไม่ตรงกดลงไปทีเดียวก็พังได้เลยนะครับเบี้ยวนิดเดียวก็เสียแล้วนะครับ ค่อยๆวางนะครับค่อยๆวางแล้วกดสองมือพร้อมๆกันนะครับกดสองด้านพร้อมๆกันเนี่ยอย่ากดข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะครับ กดกับ วางมือลงแล้วกดครั้งเดียวนะครับให้ตรงเลยนะครับนี่ครับเรียบร้อย เท่านี้ก็ เสร็จแล้วครับ ประกอบ ถ้าเราหมุนได้อย่างนี้แสดงว่าไม่มีปัญหาครับแล้วเราจะทดลองเทสว่า นาฬิกา เดินไหมนะครับใส่ฐานลองได้เลยครับ เนี่ย แค่เรามองเห็นแล้วครับเราก็มองเห็นด้านในว่าจักรมันขยับแสดงว่าประกอบถูกต้องนะครับ ไม่มีอะไรหัก อะไรเสียหายนะครับ นะครับ เราก็จะลองใส่เข็มวิทดลองครับ ว่าเดินปกติไหม โอเคครับ ขยับแล้วครับทำงานได้แล้ว อันนี้ก็คือประกอบตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้ว ถือว่าใช้ได้หมดออกหมดแล้วนะครับแล้วเราก็ประกอบ ตัวเครื่องเข้าตัวเรือนกลับคืนนะครับ ขั้นตอนตรงนี้ก็ไม่ยากครับก็ที่เราถอดมายังไงก็ใส่ประกอบกลับคืนกันนะครับ อย่าลืมนะครับด้านหน้ามันเป็นกระจกนะครับเราต้องวางระวังนิดนึงนะครับถ้าวางไม่ตรงมันไปขบขอบเนี่ยจะทำให้กระจกแตกได้ง่ายๆนะครับ การลงตัวล็อก น็อตรูน็อตก็ต้องลงให้ตรงๆทีเดียวนะครับ มีช่องลงไว้เลย วางให้ตรงๆนะครับ แล้วก็ค่อยวาง ตอนนี้เราก็ยึดน็อตติดที่เรียบร้อยครับ ก็เป็น ใช้ได้เลยนะครับลองหมุนเข็มดูนะครับ ก็คือคลิปวิดีโอนี้ทำจาก สถานการณ์จริงนะครับคือไม่มีเครื่องมือไม่ได้มีไขควงอะไรมาเลยนะครับพอดีเห็นนาฬิกา แขวนมันไม่เดินนะครับก็เลยแกะรื้อมาดูเครื่องมือเราก็มีแค่มีด พับแค่นี้เองนะครับ ก็รื้อออกมาดูตามสภาพนะครับ คราวนี้ก็สามารถซ่อมได้นะครับเครื่องมือ ไม่ต้องใช้อะไรมากมายเลยนะครับแค่เปิดได้ก็พอแล้วครับ ประกอบเสร็จแล้วเราก็หมุนเข็มดูว่าเข็มมันพอดีกันไหมครับเบียดกันไหมหมุนเข็มได้รอบทิศทางไหม ถ้าเราตั้งตัวเข็มไม่ดีไม่ถูกต้องนี่คือเข็มก็จะเบียดกันเดินไม่ได้นะครับ เราก็ต้องแกะมาตั้งใหม่อันนี้เราหมุนทดสอบดูแล้วว่าหมุนมัน เข็มหมุนได้รอบไม่เบียดไม่ถูกันนะครับ พอแปลงมาเสร็จเรียบร้อยครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหากมีประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ